สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 10 กันยานะ 4 ทุ่ม 40 นะ วันนี้จะไปดูหุ้นไม่เต็มบาทนะ ตอนนี้มันมีหลายตัวนะ ที่มันยังโอเคอยู่ แต่มันก็มีหลายตัวเหมือนกัน ที่ผมคิดว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ มาดูเนี่ย AQUA ไงครับ อย่างเมื่อกี้ ตอน 2 ทุ่มมั้งผมทำไปคลิปหนึ่งที่มันบอกว่าทำไม volume มันมหาศาลแต่มันไม่ไปไหน ตอนนี้อันนี้เราไม่ได้ดู สนใจนะว่าเจ้าเขาจะขายหรือไม่ขายดูจากกราฟเพียวๆเนี่ย มันเกิด doji อย่างเงี้ย จริงๆ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบนะ ถึงแม้ว่ามันจะมี volume มหาศาลแต่มัน คือมันบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะจบ มันต้องรออีกแท่งหนึ่ง ตอนนี้มันเหมือนกับ มันเหมือน hanging man อะแต่มันยังไม่เหมือนนะฮะ ถ้าดูรายสัปดาห์เนี่ยโอเคนะ มันก็overbought ธรรมดาไม่มีอะไร แต่หุ้นปั่นไม่ต้องไปสนใจมากนะ overbought มันก็ อาจจะไปถึง 80-90 ธรรมดาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น time frame ไหนเนี่ย อันนี้เป็นทางขวาเป็น week นะฮะทางซ้ายเป็น day เนี่ย ถ้ามันทะลุ มันไม่ทะลุเนี่ย มันขึ้นไปตรงเนี้ย มันติดตรงนี้ใช่ไหม เมื่อวานผมบอกว่า ถ้า 77 ก็ขาย มันไปไม่ถึง มันมาแค่ 72 แต่จริงๆมัน ก็มันไม่ได้คาดคิดหรอกจะมาอย่างเงี้ยคิดว่าวันพฤหัสนะน่าจะพักฐานมันก็ไม่พัก เราก็ไม่รู้นะ แต่ volume มันเยอะแล้วมันก็แปลกๆ บางคนบอกว่าถ้า volume high volume peak อะฮะราคา high ก็อาจจะเป็นราคา high อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามองในแง่นั้นก็ได้ แต่มัน ถ้าเรามองอีกแง่หนึ่งเขาลากจาก 40 ตังค์มา 60 ตังค์มันนิดเดียวเอง เจ้าไม่ได้อะไร เสียเวลาเปล่า อันนี้มองในแง่ดีนะฮะ แต่แง่ร้ายก็ ไม่รู้เลยแต่ไปดูคลิปที่แล้วดูว่ามันผมพูดว่าไงถ้าแง่ร้าย อันนี้มัน ไปดู 120 นาทีอะ คือมัน confirm ไม่ได้นะเนี่ย 120 นาทีก็โอเคนะ ถ้าจะให้ดีนะผมว่าลงมาสัก เนี่ย 54 ตังค์เนี่ย ผมว่า รอรับตรงนี้ถ้าจะเล่นนะ เนี่ยหรือ volume profile ก็55 54 เนี่ย แล้วก็รอดูว่าจะเอายังไง ถ้าจะให้ตามน้ำบอก มันก็เสี่ยงนะ มันเหนือกว่า 50 วันเยอะแล้วด้วย ก็แล้วแต่ละกันอันนี้ก็บอกว่า มันดูแล้วมันน่ากลัวนะจะว่ามันไปต่อได้ไหมก็ไปได้ แต่ผมว่ามันน่ากลัว วันนี้ดูอีกตัวหนึ่ง อย่าง META เนี่ย มันไม่ได้แย่เหมือน AQUA นะฮะ volume มันก็ มันแห้งมาแล้วแหละแต่มันเพียงแต่มันเกิดตรงเนี้ย มันก็โอเคนะถ้าจะเรียกว่าพักฐานก็ได้แต่ก็ต้องระวังไว้แล้วนะฮะ ว่า มันจะลงมาหรือเปล่าอันนี้ก็ตี AQUA ดีก็แนวละเนี่ย62 ตังค์เนี่ยอย่าให้หลุดนะตี trend line ธรรมดาไม่มีอะไร รายสัปดาห์มันก็ โอเคนะแต่ถ้าทะลุเนี่ยไปนะครับแต่ที่บอกทุกครั้ง95 ตังค์หรือบางคนบอกตัว body อ่ะ87ถึง95เนี่ย จะวิ่งแรงเลยนะ อันนี้กราฟยังโอเคอยู่นะไม่ได้แย่อาจจะเป็นเรียกว่าพักฐานได้แต่ก็ระวังไว้ เพราะมันขึ้นไปตั้ง80ลงมา68โอ้โห มันเราไปแช่ตรงนี้แต่มันดีข้อดีคือ volume มันน้อยมาก เขาอาจจะไม่ทำอะไรก็ปล่อยให้เราเล่นเองก็ได้อย่างนี้ อันนี้ไปดู DCON นี่ก็เหมือนอันนี้ไม่ค่อยดีเลยมันก่อนดูดีมากนะลากไปตั้งเท่าไหร่70แล้วดันมาปิดนะโอ้โห เนี่ยเมื่อวันนี้เองเนี่ย63ต้องหาตั้ง 10% อันนี้เราต้องอัน volume ก็เยอะด้วยดูดิ เนี่ยแต่มันติดตรงเนี้ยครับ มันมีสามยอด สังเกตนะ ถ้าทะลุได้ก็โอ้โหวิ่งดีเลยนะอันนี้ก็เอาไว้ดูว่า ควรจะเล่นไหม ผมว่า ถ้าทะลุไปอีกวันหนึ่งนะแล้ว วิ่งเนี่ยน่าจะตามได้นะให้มันทะลุตรงเส้นนี้ไปก่อนแต่ถ้าเราจะหา cut loss เนี่ยฮะ ก็ตีอย่างเงี้ยก็อย่าให้หลุดนะ หลุดก็อาจจะต้องขายทิ้งไปสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ได้ถ้ามีอยู่อะไรเงี้ยมีอยู่เยอะแต่ตรงนี้มันเป็นจุดวัดใจแล้วแหละ ว่าจะเอายังไงตรงเนี้ยเส้นเหมือนสวรรค์นรกนะเส้นเนี้ย64 ตังค์เนี่ย ถ้าขึ้นไปได้ก็แรง แต่ถ้าลงมามันก็อาจจะไม่ได้แรงก็ได้นะมันก็มีแนวรับอยู่ตรงนี้56 53อะไรอย่างเงี้ย60ก็มีแนวรับเยอะแต่ถ้าขึ้น แนวต้านไม่ค่อยมีแล้วแหละดูรายสัปดาห์ทางขวามือนะฮะ ดูโล่งเลยทางสะดวกอีกทีนึงก็81ตังค์นั่นตรงนี้ครับหายไปละเนี่ยดูดิไม่มีนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูรายเดือนแล้วกัน รายเดือนทางซ้ายนะ ทางซ้ายนะครับรายเดือนเนี่ยรายสัปดาห์ทางขวา เห็นไหมครับ volume มันกองอยู่ตรงเนี้ยมันคือมันน่าสนใจตรงนี้เท่านั้นเองนะกราฟตัวเนี้ย พ้นนี้ไปนะครับ81โอ้โล่งเลย คราวนี้มันแน่ถ้ามันเขาเล่นกันอย่างเงี้ย อันนี้แต่รายวันก็ ระวังไว้ผมว่าถ้าเล่นก็ รอทะลุให้เล่นดีกว่ามั้งหรือว่า รอมันย่อมาหน่อยหนึ่งนะครับดู120นาทีสิ แล้วยี่บางทีก็เนี่ยอย่าให้หลุดเนี่ยเทรนไลน์นะฮะตอนนี้ ตรงนี้เป็นที่ผมตีไว้เนี่ยเป็น แบ่ง เขตแดนนะ อยู่ข้างบนดีมากมันจะวิ่งแรงแต่ถ้าอยู่ข้างล่าง ก็ไม่ได้แย่อะไรนะเพราะแนวรับมันมีเยอะไงนึกออกไหมฮะมันมีเป็นชั้นๆแต่ข้างบนมันไม่ค่อยมีอะไรต้าน คราวนี้ไปดู ESTAR เนี่ยดูดิแต่ละตัวมันคล้ายๆกันเลยลากสูงๆแล้วก็ลงมา คือส่วนต่างเนี่ย 10% ทั้งนั้นนะ แต่ ESTAR มันยังไม่ไส้มันยังไม่ยาว แต่ตัวเขาเนี่ยเขาชอบทำเห็นไหมทำกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ย ทำเป็นนิสัยอะ ไม่รู้เล่นวันเดียวจบอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยแล้วก็เลิกแล้วก็เล่นใหม่อะไรเงี้ยดูดิ ก็มีไส้แท่งเทียนยาวมาก วันเมื่อวานยังดูดีอยู่แต่พอตอนบ่ายเละเทะ ก็ถือว่า 10% ก็ถือว่าส่วนต่างเยอะนะเพราะตัวมันเล็กไงครับ เกือบ 10% เนี่ย อันนี้ก็ระวังไว้นะครับก็ตีเหมือนกันก็ตี trend line เนี่ย เวลาเล่นก็ตีให้มันเป็น กิจลักษณะอะไรเงี้ยตีแบบประจำ มันก็จะชินเองไงหรือเรามองด้วยสายตาก็ได้ เนี่ยผมว่าถ้าเราไม่ตีเราก็มองนะฮะมันเป็นซิกแซกอย่างนี้นะ หลุดก็เลิกนะครับอีกครั้งอีกตัวหนึ่ง MACO มีคนบอกว่า volume มันเข้าแต่มันลบเยอะ มันลบไหม MACO 4% ก็ไม่ได้เยอะนะแต่มัน MACO มีข้อดีที่ผมบอกว่าเนี่ย มันเหมือนมันจะเกิด จริงๆมันก็ไม่ได้เกิด divergence นะแต่เพียงแต่ว่า RSI มันพยายาม ขึ้นไปเนี่ยถ้าเราทนกับมันได้นะ ตรงรายสัปดาห์นะครับไอ้นี่รายมันนะพูดผิดเอ้ยที่ผ่านมาดูรายอะไรเนี่ย อ๋อ week โอเคอันนี้เป็นตัวเดียวที่เป็นมันในมันเนี่ย ต้นทุนเขาเนี่ยนะมีก้อนเนี่ยอยู่พอๆกับเราแล้วก็ก้อนถัดไป เขามี3ก้อน บาท8ตังค์แล้วก็ บาท70ตังค์ประมาณนี้ว่า60ตังค์ ถ้าพ้นจากนี้ไปก็ไม่มีละ MACO มันก็มันมาจากตรงนี้ใช่ไหม2 บาท แต่ข้อเสียของมันนะครับ แนวต้านมันเยอะเหลือเกินดูดิมัน ถ้าจะเอาให้แรงแบบรวดเดียวจบอะยาก เพราะมันมีคนติดอยู่ตรงเนี้ย เยอะแยะแล้วเตรียมพร้อมที่จะ ขายแล้วเล่นตัวอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยติดดอยมานาน แต่ถ้า รายเดือนมันก็ยัง เป็นขาลงนะฮะจะบอกไม่ได้ว่า มันจะขึ้นถ้ามันทะลุตรงนี้นะ เนี่ย83ตังเนี่ยก็ผมก็ว่าเป็นจุดวัดใจอย่างหนึ่งเลยนะอาจจะดูได้ว่ามันอาจจะเปลี่ยนเทรนด์ก็ได้ เนี่ยดูรายสัปดาห์นะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างจะว่างนะถ้ามันทะลุไปได้มันจะไปบาท 35แต่ตอนนั้นก็จะแนวต้านเยอะแยะไปหมดแล้วยุบยับ ยิบย่อยเหลือเกินรายสัปดาห์ก็โอเคอยู่นะ รายวันก็ เขาถามว่าแย่ไหมผมบอกว่าวันนี้โดนทุบลงมาแค่ 4% ไม่ได้แย่หรอกหุ้นปั่นนะเนี่ยตี trend line มันก็ยังไม่หลุดนะ มันหลุดแล้วเนี่ยนะ มันก็ยังแตะอยู่อ่ะ มันก็ยังทนได้แต่ ถ้า ดู120 นาทีครับ เพราะว่าหน้าราคาเนี่ยเราไม่ต่างคนอื่นไงถ้าเขาจะเล่นนะ120ก็ยัง120หลุดชัดเจนไปละแต่มันยังไม่หลุด50วันก็แล้วแต่แล้วกันหลุด RSI แล้วด้วย50แต่รายวันยังไม่หลุดนะฮะ ก็แล้วแต่ก็คิดว่าถามว่าจะขายไหมครับผม เป็นผมอาจจะยังไม่ต้องขายก็ได้นะเพราะรายวันมันยังโอเคอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันลดไป4คือมันไม่เหมือนไอ้ ESTAR ไงฮะ เป็นอย่างเงี้ยผมไม่ชอบเลยนะไส้มันยาวมากลากขึ้นไปแล้วปล่อยเกาะแล้วทิ้งลงมาเงี้ย META ก็คล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่อะเพราะว่ามันไปตรงนี้แล้วนี้มันเปิด gap ลงมาก็จริงๆมันก็คือ doji คล้ายๆกันแหละเป็นไส้ยาวๆ AQUA นี่ก็2อันแล้วนะทำตัวมันไม่ค่อยดี เนี่ยลากลงสูงแต่ข้อดีคือวันนี้มันลากไปสูงกว่าวันที่เมื่อวานก็ยังโอเคอยู่นะ แล้วก็ปิดเท่ากันเป๊ะเลยเราก็ไม่รู้นะเขาจะทำอะไรแล้วดัน volume มหาศาลอีกตั้ง 1,400 ล้านหุ้น ตัวเขามีน่าจะมีนะที่ผมบอกคลิปที่แล้ว 4,600 ใช่ไหมฮะ2 วันเนี่ย 3,200 แล้วอะ รวมหมดแท่งนี้ด้วยเข้าไปก็ 4,000 ล้านหุ้นแล้วเสกกัน4 วันเท่ากับหุ้นที่เขามีอยู่ อันนี้ก็ต้องรอดูนะอันนี้ไอ้5ตัวเนี่ย MACO AQUA ระวังไว้ให้ดีนะครับ META DCON DCON มันก็เสียแค่แท่งเนี่ยแท่งวันนี้แท่งเดียวนะมันจะบอกไม่ได้ทุกตัวต้องรออีก confirm อีกแท่งหนึ่งนะครับแท่ง2แท่งถึงจะรู้ว่ามันจะเอาไปยังไงถ้า มัน แท่งถัดไปหรืออีกวัน2วันวันจันทร์อังคารเนี่ยมันสามารถพลิกกลับไปได้ ไอ้แท่งอย่างเงี้ย DCON เนี่ยอาจจะไม่แท่งเนี้ยไม่มีความหมายนะแท่งวันเนี้ย ถ้ามันสามารถเป็นแท่ง body ยาวๆนะแต่ถ้า วันจันทร์ body ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็บอกไม่ได้อีกก็ต้องรอไปอีกแต่ถ้าวันจันทร์ body ยาวสีแดงนี่น่ากลัวนะควรจะต้องไปก่อนละเหมือนกันไง ESTAR เหมือนกัน MACO นี่ผมในทั้งหมดเนี่ยผมว่า MACO ยัง อาจจะรอหลายหลายแท่งได้ ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่ ก็ต้องรอแท่งถัดไป META ก็เหมือนจริงๆ META ก็ ก็มันก็โอเคนะผมว่า MACO กับ META เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่จะน่ากลัวแต่ก็ต้องระวังไว้ อันนี้เป็นหุ้นต่ำบาทนะ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งครับจะมี เขียนว่า อีก อันหนึ่งจะเป็นต่ำบาทเหมือนกันแต่มันไม่ได้น่ากลัวเท่านี้ครับผมว่ามันน่าจะเล่นได้ ดีกว่านี้ คือจากความคิดผมนะทางดูจากกราฟเนี่ย มีสัก4 5 6ตัวมั้ง6ตัวมั้ง6 ถึง 7เนี่ย เดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วกันอันนี้ระวังนะครับ โอเคแค่เตือนระวังแต่หุ้นปั่นมันสามารถพลิกได้หมดแหละวันหนึ่งดีวันหนึ่งลบวันหนึ่งบวกอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ไปเลยอะไรเงี้ย ดูอย่างเซเว่นอัพเลยครับโอ้คนเชียร์จะไป5 บาท อยู่ดีคุณพี่ก็ทุบ2 วันจบเลย เมื่อวานผมก็ซื้อไปฮะที่ผมบอกวันนี้ก็ขาดทุนไป2 ช่องมั้งรู้สึกนะ ก็ผมบอกถ้ามันหลุด trend line ผมก็ขายมันยังไม่หลุดเนี่ย โอเค อันนี้ก็ อาทิตย์หน้าก็ผมก็ว่าเซ็ตวันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเซ็ตมันดีดกลับก็ไม่รู้เพราะอะไรมันดีด ช่วงนี้ก็มันก็แกว่งแรงโอเควันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะฮะก็คงไว้ด้วยว่าถ้าได้กำไรแล้วก็คอยดูว่าจะขายไปเล่นตัวไหนก็คือหลักการเล่นหุ้นเนี่ย ถ้าหุ้นปั่นอ่ะมันจะถือยาวมันคงไม่ได้อะอาจจะถือเป็นรอบรอบละ10 วัน5 วัน7 วันอะไรแล้วแต่ กราฟอ่ะแล้วเราก็ไป สวิตช์ไปตัวอื่น ไปเรื่อยๆอย่างผมบอกที่ผมบอกอ่ะแค่หุ้นผมเล่นเนี่ยหุ้นตัวใหญ่ใช่ไหมผมเล่นน้ำมัน เวลามามันก็จะมาพร้อมกันมันก็จะมา4-5 วัน6 วัน แล้วพอเราอิ่มตัวแล้วก็เอาไปซื้อดักแบงค์ที่ยังไม่ขึ้นเงี้ย ดักแบงค์แล้วไปไหนก็ไปพลังหรือไปโรงไฟฟ้าอะไรเงี้ยถัดรอบถัดไปเพราะว่าฝรั่งเขาไม่มีเงินเยอะอะไรมากมายหรอกดูเราเหมือนก้อนใหญ่ๆจริงๆมันก็หลายคน เวลาเขาเข้ามาเขาก็ดันตัวหนึ่งก่อนอย่างวันเนี้ยเขาใช้ปตท.ในการชูโรง ไม่ให้หล่น แล้วอยู่ดีก็มาดันท้ายตลาดผมไม่รู้นะฝรั่งซื้อหรือขายนะแต่ค่าเงินบาท มันคงตัวรู้สึกจะแข็งค่านิดนึงนะกันนิดเดียวไม่มีนัยสำคัญอะไรถือว่าเท่าตัวก็ได้เท่าเสมอตัวอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เวลาเขาลากสมมติเขาลากน้ำมัน5 วัน เขาก็รินขายไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเงินนั้นนะไปซื้อแรง เพราะ แต่แบงค์เราเป็นรายย่อยบางทีเราก็ฉลาดเขาก็ได้นะเราก็รู้อะดูกราฟออกแล้วว่า เฮ้ย มันเยอะไปแล้วนะ เราไปดักแบงก์ก่อนเราก็ไปซื้อดักก่อนก็ได้แต่ไม่ใช่ว่า มันลากน้ำมันวัน2 วันแรกแล้วมันจะทิ้งน้ำมันมันไม่ใช่นะมันต้องรอหลายวันก่อน คือรอรายย่อยเข้ามาซื้อตรงปลายทาง แล้วเขาก็จะรินขายไปช้าๆไปเข้าแบงก์ แล้วพอฮะแบงก์ขึ้นไปพอกันสนใจเขาก็เลือกตัวอื่นเลือกสื่อสารเลือกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยครับ เขาก็วนไปอย่างเงี้ย แต่เวลาเขาเลือกเขาไล่เขาไม่ได้ไล่ทุกตัวเนี่ยเขาก็ไล่ทั้งปตท.
K-Bank SCB อย่างเงี้ย แค่นั้นเองตัวเขาเลือกตัวเดียวตัวนำตลาดอย่างกราฟอย่างเงี้ย ไล่แล้วก็ตัวเดียวพอแล้วที่เหลือมันก็จะมีคนมาตามเองไงไล่ตัวอื่นขึ้นมา โอเควันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ